สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมในช่องวันหยุดหาอยู่หากิน เจอกันน้องดังใจเลยครับวันนี้ มันนีพามาฝากไข่ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า อุปกรณ์มีอย่างเนี้ยตู้ฟักไข่ครับ
บ้าบ้าไก่ไก่
ขาฟักไข่ไก่เนาะ เออไปฟักไข่แล้วพ่อพาดู มาเบิ่งอุปกรณ์ครับ อาจจะเป็นตัว ทำความชื้นครับ ตัวนี้เป็นตัวทำความชื้น อันนี้เป็นพัดลมดูดอากาศครับดูดอากาศเข้าไป ตัวทำความชื้นแล้วก็ทำความร้อนอยู่น้ำกันครับตัวนี้ ตั้งไว้ที่สามสิบเจ็ดองศาจุดห้าครับสามสิบเจ็ดจุดห้าองศา อันนี้ก็เป็นความชื้นที่ สิบแปดมือแรกนี่ตั้งเป็น หกสิบครับ หกสิบ อันนี้เป็นมีหลอดไฟครับนี่เป็นหลอดไฟอันนี้เป็นตู้ดูดความร้อนลงไประบายไปหาชั้นไข่ข้างล่างครับ อันนี้เป็นตัวจับความร้อนครับนี่ ตัวจับความร้อนจับความชื้นเอามาไว้ชั้นล่างสุดครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็น ถาดความชื้นครับ เพราะว่าหลอดไฟนี่มันจะให้ความร้อนแล้วมันจะมาโดนน้ำครับน้ำมันจะระเหยเป็นความชื้นขึ้นมา ให้ไข่ พัดลมจะดูด จะดูด อากาศ ลงไปข้างล่างครับลงไปชั้นล่างนี่ ไข่จะได้รับความชื้นครับอุณหภูมิครับที่เหมาะสม นี่ก็มีการเจาะรู เจาะรูระบายอากาศไปครับ อีกทีหนึ่งเพื่อจะรับออกซิเจน นี่ข้างบนก็เจาะคือกันครับดูดอากาศเข้าอันนี้ดูดอากาศเข้านั่นคือรูอากาศ นั่นเป็นรูอากาศออกครับตรงนั้น ภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเก่า เดี๋ยวจะทำการเอาไข่ยัดตู้แล้วก็ เปิดไฟตั้งอุณหภูมิ เดี๋ยวผมตั้งไปแล้วล่ะอุณหภูมิ
ครับ
เนี่ยครับใส่ไข่เรียบร้อย ทำการเปิดเลยครับผม ปั๊บ ครับ ระบบเริ่มทำงานครับ นี่ ตัวกำหนดอุณหภูมิครับนี่ตัวกำหนดอุณหภูมิ กำหนดความชื้นอันนี้เป็นตัวดูดอากาศเขาครับ อันนี้เป็นตัวดูดอากาศดูดความชื้นลงมาหาไข่ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวจีอัปเดตความคืบหน้าเรื่อยๆครับ หลังจากนี้ ก็ต้องคอยติดตามกันดูครับผม มากับไข่ครับผม ก็เอามือลูบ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 เอาครับ มามาพลิกไข่ครับ พลิกยามเช้ายามแลงทุกมือ พลิกทุกมือครับ ยามเช้ายามแลง ไข่มีตำหนิครับต้องเอาออกครับผมไม่งั้นเน่าครับนี่ โอเคครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยครับ